สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งนะครับกับเรียนคณิตบายครูนุก และในวันนี้หัวข้อที่เราจะมาเรียนนั้นก็คือ การหารจำนวนนับที่มีตัวหาร2หลัก แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนั้น เรามาศึกษาตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ ตัวชี้วัดค 1.1 ป 4/10 การหาผลลัพธ์การบวก ลบ คูณ หารระคน ของจำนวนนับและศูนย์ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลหาร และแสดงวิธีทำโจทย์การหาร ที่มีตัวหารมี2หลัก ที่เป็นจำนวนเต็ม 10 พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของการหารด้วยนั่นเอง นักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับครูนุกมีเกมจะมาให้นักเรียนเล่น นั่นก็คือเกมเขาวงกตนั่นเอง ซึ่งมีเวลาให้ทั้งหมด 10 วินาทีนะครับ พาเจ้าหนูตัวนี้ไปกินชีสแสนอร่อย ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย 3 2 1 เริ่มเลยครับ หมดเวลา นักเรียนหาเส้นทางกันเจอไหมครับ งั้นครูนุกจะเฉลยแล้วนะ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกไหมครับกับเกมเขาวงกต เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันได้แล้วนะครับ มาเลย ต่อไปจะเป็นการทบทวนเรื่องการหารนะครับ โดยมีตัวหารเป็นตัวเลข1หลักนั่นเอง ข้อนี้คือ 1,623 หารด้วย 3 นั่นเอง ดังนั้นเราจะเริ่มเขียนเครื่องหมายหารยาว และนำ 1,623 นะครับ ซึ่งเป็นตัวตั้งนำไปใส่ไว้ด้านในเครื่องหมายหารยาวนะครับ ส่วนเลข 3 นั้นเป็นตัวหารเราจะใส่ไว้ด้านนอกเครื่องหมายหารยาวนั่นเอง ทีนี้เราจะมาเริ่มการหารโดยดูจากตัวตั้งเป็นหลักนะครับ เริ่มจากการหารจากทางด้านซ้ายนั่นก็คือนำ3ไปหารกับ 1 ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าตัวตั้งคือเลข 1 น้อยกว่าตัวหารคือเลข 3 ในกรณีแบบนี้เราจะไม่สามารถหารได้นั่นเอง ดังนั้นจึงกระจายเลข 1 ไปหาเลข 6 ดังนั้นจะได้เป็นเลข 16 นะครับ ต่อไปเราก็ท่องสูตรคูณเหมือนเดิมว่า 3 คูณกับอะไรได้เลข 16 นั่นเอง นั่นก็คือ 3 คูณกับ 5 ได้ 15 มีค่าใกล้เคียงกับ 16 มากที่สุด แล้วก็ไม่เกิน 16 ด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะใส่เลข 5 ไว้ตรงข้างบนเลข 6 นั่นเอง แล้วก็ใส่ 15 ไว้ด้านล่างของเลข 16 นะครับ ต่อไปนำ 16 มาลบกับ 15 16 ลบกับ 15 ได้ 1 ต่อไปกระจาย 2 ลงมานะครับ จะได้เป็นเลข 12 เราก็ท่องสูตรคูณเหมือนเดิมว่า 3 คูณกับอะไรได้ 12 นั่นก็คือ 3 คูณกับ 4 ได้ 12 นะครับ จะใส่ 4 ไว้ด้านบนเลข 2 และนำเลข 12 มาใส่ไว้ด้านล่างนะครับ ต่อไปนำ 12 ลบกับ 12 ได้ 0 ซึ่งคุณครูจะไม่ใส่นะครับ ต่อไปกระจาย 3 มา ก็จะได้ว่า 3 คูณกับอะไรได้ 3 ซึ่งก็คือ 3 คูณ 1 ได้ 3 นั่นเอง ดังนั้นเราจะใส่เลข 1 ไว้ด้านบนเลข 3 และใส่ 3 ไว้ด้านล่าง ต่อไปนำ 3 มาลบ 3 นะครับ จะได้ 0 ทีนี้เราหารครบทุกตัวแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งก็ไม่มีตัวที่กระจายมาแล้ว ดังนั้นข้อนี้มีเศษเป็น 0 นั่นเอง ซึ่งกรณีที่มีเศษเป็น 0 เราจะเรียกการหารนี้ว่าเป็นการหารลงตัวนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 541 นั่นเอง ซึ่งเราดูจากข้างบนเครื่องหมายหารยาวนะครับต่อไปเรามาเข้าสู่เนื้อหาเรื่องการหารจำนวนนับที่มีตัวหาร2หลักนะครับ ตัวอย่างที่ 1 27,094 หารด้วย 23 ซึ่งเราจะใช้การหารยาวในการหาคำตอบข้อนี้นะครับ เริ่มจากนำ 23 ไปหารกับตัวตั้งทีละตัว เริ่มจากทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ก็คือเลข 2 นั่นเอง สังเกตเห็นว่าตัวตั้งคือเลข 2 น้อยกว่า 23 ซึ่งเป็นตัวหารแบบนี้เราจะไม่สามารถหารได้นะครับ จึงนำ2ที่อยู่ในหลักหมื่นกระจายไปหา7ที่อยู่ในหลักพันกลายเป็นเลข27ทีนี้เราสามารถหารได้แล้ว จึงไปตั้งคูณในเศษกระดาษทดของเรา เริ่มจาก23คูณ1ได้23และ23คูณ2ได้46นั่นเอง ทีนี้เราก็มาดูว่า23คูณกับอะไรได้คำตอบเป็น27ซึ่งไม่มีใช่ไหมครับ ดังนั้นที่ใกล้เคียงกับ27มากที่สุดแต่ต้องห้ามเกินกับ27นั่นก็คือ23คูณกับ1นั่นเองดังนั้นคุณครูจะใส่1ไว้ข้างบนเลข7ที่อยู่ในหลักพันนะครับแล้วก็ใส่เลข23ด้านล่างนั่นเองก็คือ23คูณกับ1ด้านบนได้23ใส่ด้านล่างนะครับทีนี้นำ27มาลบกับ23ได้เป็น4นั่นเองแล้วกระจาย0ลงมาข้างกับ4กลายเป็นเลข40ทีนี้เราก็มาดูสูตรคูณของเราเหมือนเดิม23คูณ2มันได้46ใช่ไหมครับซึ่งเกิน40ไปแล้วดังนั้นใช้ได้แค่23คูณกับ1ได้23ดังนั้นจะใส่1ไว้ข้างบนเลข0ที่อยู่ในหลักร้อยและใส่23ด้านล่างนะครับต่อไปนำ40ลบกับ23ได้เท่ากับ17นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราก็กระจาย9ลงมากลายเป็น179นะครับ ทีนี้คุณครูสังเกตเห็นว่า23คูณกับ2ได้46ซึ่งมันอยู่อีกไกลเนาะกว่าจะถึง179ดังนั้นคุณครูขอเริ่มที่23คูณกับ5ได้115 23คูณ6ได้138 23คูณ7ได้161และ23คูณกับ8ได้184ทีนี้เรามาดูที่ตัวตั้งของเราคือ179ถูกไหมครับต้องไม่เกิน179และใกล้เคียงกับ179มากที่สุดนั่นก็คือ23คูณกับ7นั่นเองดังนั้นคุณครูจะใส่7บนหัวเลข9ที่อยู่ในหลัก10นั่นเอง ข้างล่างก็ใส่เป็น161นะครับ ทีนี้นำ179มาลบกับ161ได้คำตอบเป็น18นั่นเองแล้วกระจาย4ลงมานะครับกลายเป็น184และเรามาดูสูตรคูณของเรานั่นก็คือ23คูณกับ8ได้184พอดีเลยดังนั้นข้างบนตรงหลักหน่วยนะครับคุณครูจะใส่เป็นเลข8ข้างบนหัวเลข4และด้านล่างใส่เป็น 184 ซึ่ง 184 ลบกับ 184 ได้ 0 ทีนี้เรากระจายครบทุกตัวแล้วใช่ไหมครับ จากหลักหมื่นมาจนถึงหลักหน่วยครบทุกตัวแล้ว ได้คำตอบเป็น 1,178 อยู่ข้างบนเครื่องหมายหารยาวนะครับ และข้อนี้มีเศษเป็น 0 ซึ่งเราเรียกว่าการหารลงตัวนั่นเอง ดังนั้นจะได้ว่า 27,094 หารด้วย 23 เท่ากับ 1,178 นั่นเอง ต่อไปจะเป็นการตรวจคำตอบของตัวอย่างข้อที่ 1 กันนะครับ ซึ่งเราจะนำตัวตั้ง จะได้เท่ากับตัวหารคูณผลหารบวกเศษนั่นเอง ซึ่งตัวตั้งของเราคือเลข 27,094 และตัวหารของเราคือ 23 คูณผลหารคือ 1,178 บวกกับ 0 นั่นเอง ทีนี้เราจะนำ 23 มาคูณกับ 1,178 โดยนักเรียนสามารถตั้งคูณในแนวตั้งได้เลย และนำคำตอบมาใส่นะครับ ซึ่งจะได้คำตอบเป็น 27,094 บวกกับเศษเป็น 0 นั่นเอง จะได้ว่า 27,094 ซึ่งตรงกับตัวตั้งนะครับ ดังนั้นคำตอบในตัวอย่างที่ 1 ที่เราหามานั้น มีความถูกต้องสมเหตุสมผลนั่นเอง ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 2 นะครับ 275,598 หารด้วย 49 เราจะนำ 49 ไปหารทีละหลักเริ่มจากหลักที่อยู่ทางซ้ายก่อนนะครับ นั่นก็คือเลข 2 ที่อยู่ในหลักแสนนั่นเอง แต่ 2 น้อยกว่า 49 ตัวตั้งจะน้อยกว่าตัวหารไม่ได้ จะไม่สามารถหารได้นะครับ ต่อไปจึงกระจาย 2 ที่อยู่ในหลักแสนกระจายไปหา 7 ที่อยู่ในหลักหมื่นนั่นเอง กลายเป็น 27 แต่ 27 ก็น้อยกว่า 49 ดังนั้นจึงกระจายไปหา 5 ที่อยู่ในหลักพัน จะได้เป็น 275 ทีนี้ตัวตั้งของเรามากกว่าตัวหารแล้ว เราสามารถหารได้แล้ว ทีนี้คุณครูจะตั้งคูณนะครับ ในกระดาษทดของเรานั่นก็คือ 49 คูณ 1 ได้ 49 49 คูณ 2 ได้ 98 49 คูณ 3 ได้ 147 49 คูณ 4 ได้ 196 49 คูณ 5 ได้ 275 49 คูณ 6 ได้ 294 และทีนี้เราจะนำ 49 ไปหารกับ 275 จึงท่องสูตรคูณแม่ 49 49 คูณกับอะไรได้ใกล้เคียงกับ 275 หรือเท่ากับ 275 ครับ นั่นก็คือ 49 คูณกับ 5 นั่นเองได้ 245 ดังนั้นคุณครูจะใส่ 5 บนเครื่องหมายหารยาวนะครับ ให้ตรงกับ 5 ที่อยู่ในหลักพัน และ 245 จะนำไปใส่ด้านล่าง ต่อไปเราจะนำ 275 มาลบกับ 245 ได้คำตอบเท่ากับ 30 ต่อไปกระจาย 30 ไปหา 5 ที่อยู่ในหลักร้อย จะได้เป็น 305 ต่อไปเราก็มาดูสูตรคูณของเราเหมือนเดิม 49 คูณกับอะไรได้ 305 หรือใกล้เคียงที่สุด แต่ห้ามเกิน 305 นะครับ นั่นก็คือ 49 คูณกับ 6 ได้ 294 ดังนั้นคุณครูจะใส่ 6 ไว้ข้างบนเลข 5 ที่อยู่ในหลักร้อย และ 294 ใส่ด้านล่างนะครับ ต่อไปนำ 305 และ 294 มาลบกันเหลือ 11 และกระจาย 11 ไปหา 9 ที่อยู่ในหลัก 10 นั่นเอง จะได้เป็น 119 ต่อไปเราก็มาดูนะครับว่า 49 คูณกับอะไรได้เท่ากับ 119 หรือใกล้เคียงแต่ห้ามเกินนะครับ ก็คือ 49 คูณกับ 2 นะครับ ได้เท่ากับ 98 นั่นเอง ต่อไปนำ 119 นะครับ มาลบกับ 98 จะได้ 21 และกระจาย 21 ไปหา 8 ที่อยู่ในหลักหน่วยนะครับ จะได้เป็น 218 ต่อไปมาดูสูตรคูณของเราเหมือนเดิม 49 คูณกับอะไรได้ 218 หรือใกล้เคียงมากที่สุด นั่นก็คือ 49 คูณกับ 4 ได้ 196 นำ 218 มาลบกับ 119 ได้คำตอบเท่ากับ 22 และเราก็ได้คำตอบของข้อนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ 275,598 หารด้วย 49 ได้ 5,624 เศษ 22 นั่นเอง ต่อไปเราจะมาตรวจคำตอบของตัวอย่างที่ 2 กันนะครับ ตัวตั้งเท่ากับวงเล็บตัวหารคูณผลหารปิดวงเล็บบวกเศษ ตัวตั้งของเราคือ 275,598 เท่ากับวงเล็บตัวหารของเราคือ 49 คูณผลหารของเราคือ 5,624 ปิดวงเล็บและบวกเศษของเราก็คือ 22 นะครับ ต่อไปเราจะนำ 49 มาคูณกับ 5,624 นะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถตั้งคูณในแนวตั้งแล้วก็นำคำตอบมาใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งคำตอบจะได้เป็น 275,576 แต่บวกอีก 22 ดังนั้นจะได้คำตอบเป็น 275,598 ซึ่งจะเท่ากับตัวตั้งนั่นเอง แสดงว่าคำตอบที่เราหามานั้นมีความถูกต้องสมเหตุสมผลนั่นเองครับ ต่อไปเราจะมาสรุปสาระสำคัญที่เราได้เรียนในวันนี้นะครับ การหารตัวตั้ง ตัวหาร ผลหาร และเศษ มีความสัมพันธ์กันดังนี้ นั่นก็คือตัวตั้งจะเท่ากับ ตัวหารคูณกับผลหารแล้วบวกกับเศษนั่นเอง เมื่อเศษเป็นศูนย์นะครับ เราจะเรียกว่าการหารลงตัว เมื่อเศษมากกว่าศูนย์เราจะเรียกว่าการหารไม่ลงตัว และเศษที่เกิดจากการหารนั้นจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แต่ต้องน้อยกว่าตัวหารนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนทุกคนกับเรื่องการหารจำนวนนับที่มีตัวหารสองหลัก คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัด และมีความสุขกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย